สวัสดีค่ะ พบกับเล็กอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องทาง YouTube ค่ะ ฟอร์ดป้ายแดง by lek ค่ะ วันนี้เล็กจะพาทุกท่านมาชมรถกระบะ Ranger 4 ประตูนะคะ คันนี้จะเป็นรุ่นสปอร์ตค่ะ สปอร์ตคันนี้นะคะ มากับเครื่องยนต์ 2.0 ลิตรนะคะ แรงม้า 170 แรงบิด 405 นิวตันเมตร เกียร์จะเป็นเกียร์ออโต้ 6 สปีดค่ะ เป็นขับเคลื่อน 2 ล้อนะคะ ราคาจำหน่ายนะคะอยู่ที่ 984,000 บาทค่ะ แต่คันนี้นะคะเพิ่มเติมก็คือจะเป็นตัวบวกแพ็กเกจนะคะ ราคาจะบวกเพิ่ม 60,000 บาทค่ะ ราคาโดยรวมนะคะก็จะอยู่ที่ 1,404,000 บาทค่ะ กรณีสีพิเศษนะคะ ราคาจะบวกเพิ่ม 10,000 บาทค่ะ คันนี้เล็กแต่งเตรียมส่งมอบนะคะ มีอะไรกันบ้างเดี๋ยวเล็กพาไปชมค่ะ เริ่มต้นกันที่ด้านหน้านะคะ บริเวณกระจังหน้าด้านบนนะคะ จะติดเป็นอักษร อะคริลิกนะคะคำว่า Ranger ค่ะ สีดำด้านค่ะ จับคู่มากับกระจังหน้านะคะ FORD สีดำนะคะตัดขอบด้วยสีแดงค่ะ บริเวณรังผึ้งเนี่ยก็จะเป็นสีดำด้านนะคะ มีไฟทับทิม 3 จุดด้านบนของตัวอักษร Ford ค่ะ ไฟหน้าจะเป็นรูปทรง C cam นะคะ เพิ่มเติมก็คือทำการติดตั้งครอบไฟหน้าให้ค่ะ คันนี้นะคะจะเป็นชุดแต่ง RAPTOR นะคะ RAPTOR คันนี้นะคะจะทำสีเป็นสีดำนะคะ ชายกันชนด้านล่างเนี่ยก็จะเป็นสีดำค่ะ รุ่นนี้จะเป็นตัวสปอร์ตบวกแพ็คนะคะ จะมีกล้อง 360 องศานะคะ แล้วก็จะมีเซ็นเซอร์หน้า เซ็นเซอร์หลังค่ะ ตัวบวกแพ็ค 60,000 ก็จะมีระบบความปลอดภัยนะคะ เพิ่มเติมขึ้นมาค่ะ ไฟตัดหมอกนะคะ จะเป็นไฟตัดหมอก LED เลยค่ะ คิ้วล้อนะคะ ก็จะเป็นคิ้วล้อสีดำด้านนะคะ เข้าชุดกับตัวกันชนด้านหน้าเลยค่ะ คันนี้นะคะแม็กนะคะ เราทำการเปลี่ยนแม็กนะคะ เป็นแม็กสีดำนะคะ ตัดขอบด้วยสีเงินค่ะ แต่ ตัวนี้จะเปลี่ยนแค่แม็กค่ะ เราจะใช้ยางเดิมนะคะ เป็นยกสูงนะคะ บันไดข้างมีมาให้อยู่แล้ว แล้วก็สามารถลุยน้ำสูงได้ถึง 80 เซนเลยค่ะ ด้านข้างนะคะชายประตูนะคะ ด้านล่างเนี่ยจะติดตั้งเป็นกราฟิกสติกเกอร์นะคะ ก็จะ เล่นสีนะคะ สีแดงสีขาวนะคะ ก็ทำให้ ด้านข้างของตัวรถเราเนี่ยก็มีความโดดเด่นเพิ่มขึ้นค่ะ คันนี้เนี่ยไม่ได้แต่งเยอะนะคะ แต่ว่าก็ดูดีมากๆเลยค่ะ กันสาดประตูนะคะ ฟิล์มค่ะติดตั้งให้ค่ะ มาที่ด้านท้ายนะคะ ก็ได้ทำการนะคะ ติดตั้งเป็น roll bar สปอร์ตนะคะ สีก็จะเป็นสีเทากาไฟนะคะ ชุด สปอร์ตตัวนี้ก็จะเป็น ชุด ตัว roll bar สปอร์ตของเจ้าตัว รุ่น Wildtrak ค่ะ ฝาถังน้ำมันติดตั้งให้นะคะ เป็นกันรอยกันขีดข่วนได้ค่ะ ด้านท้ายนะคะ ก็จะมีกราฟิกสติกเกอร์นะคะคำว่า Ranger ค่ะ ไฟท้ายเป็นไฟท้าย LED นะคะ ติดตั้งครอบไฟท้ายให้ค่ะ ฝาท้ายนะคะ เป็นฝาท้ายแบบผ่อนแรงนะคะ จะมี ไฟเบรกนะคะ ดวงที่ 3 อยู่บริเวณมือจับฝาท้ายค่ะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ มือจับเนี่ยจะเป็นสีดำด้านค่ะ ครอบฝาท้ายนะคะ เป็น สีเทานะคะ จะทำสีเดียวกับสีรถเลยค่ะ แต่ว่าอักษร Ford นะคะ ก็จะเป็นสีดำตัดขอบสีแดงค่ะ ตัวอักษร Ford เนี่ยลูกค้าเนี่ยสามารถระบุสีได้นะคะ กันชนท้ายนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถค่ะ เป็นไงกันบ้างคะกับเจ้าตัว 4 ประตูสปอร์ตสีเทาคันนี้ค่ะ อย่าลืมนะคะสนใจ Ford โทรหาเล็กเลย 0898980981 หรือจะทักมาที่ช่องทาง YouTube นะคะ หรือว่าจะทักมาที่ไลน์ก็ได้ เดี๋ยวเล็กทิ้งบาร์โค้ดไว้ให้ค่ะ ไม่ว่าจะสนใจกระบะแคปกระบะ4ประตูนะคะ เอเวอเรสต์7ที่นั่งหรือว่าจะเป็นตัวเครื่องยนต์ตัวใหม่นะคะ เป็น V6 นะคะ เล็กก็มีจำหน่ายให้ลูกค้าทุกรุ่นค่ะ กรณีลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดไม่ต้องกังวลใจไปเลยค่ะ เล็กมีไฟแนนซ์ดูแลลูกค้าทั่วประเทศ และยังสามารถจะส่งรถให้คุณลูกค้าได้ถึงหน้าบ้านเลยค่ะ วันนี้ขอจบ คลิปการรีวิว DBL Sport เทาดำคันนี้ไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ